เดี๋ยวสิเอาออกให้เบิ่งเด้อครับ ว่า มันสิเป็นเนื้อเดียวกันเลยครับเบิ่งเลยครับ ครับ นี่ครับหม้องเราต่อเมื่อกี้ครับ นี่ครับ ง่ายๆครับสานแหครับ ครับมื้อนี้สิมาบอกอันวิธีต่อด้ายนะครับ ต่อด้าย ที่ จีมมันเบิดนะครับ สิต่อด้ายให้เบิ่งครับมื้อนี้ว่า สิต่อจั่งใดเด้อครับนี่เราถักมาจนเบิดแล้วครับ จากจีมมัน ม้วนใหญ่ๆแบบนี้ครับ ตอนนี้ เหลือแค่นี้ครับ ครับเดี๋ยวสิมาต่อให้เบิ่งเด้อครับ เราสานมาฮอดตานี่ครับมันสานต่อบ่ได้แล้วครับ เดี๋ยวสิต่อให้เบิ่งเด้อครับ วิธีการต่อก็เอาออกกันครับ นี่ครับ เดี๋ยวสิมาต่อให้เบิ่งนะครับ เอาไฟมาจูดเลยครับ นี่ครับ เอาธูปมาจูดออกเลยครับ นี่ครับ จูดออกครับให้เพิ่นนั่น ส่วนมันน้อยๆเลยครับเนี่ย เดี๋ยวสิมาต่อให้เบิ่งเลยครับ นี่ครับวิธีต่อก็เอ้า นี่ครับเอาจีใหม่มา วิธีสอดเด้อครับ นี่เด้อครับ สอดเขาครับ สอดเขาครับ ดึงครับดึงให้ส่วนมันเหลือน้อยๆ วิธีครับเกี่ยวครับ เกี่ยวพาดมาครับ แล้วก็ตักเข้าตาแหนี่ครับ ตักเข้าตาแหครับสองเทื่อครับ ตักแล้วก็สอดเข้าร่องกลางนี่ครับ ซอกกลางนี่ครับนี่ ครับ จัดดีๆครับค่อยๆดึงด้วยครับ เป็นไดครับต่อเรียบร้อยแล้วครับ ส่วนมันก็เอานี่ไฟล่นออกจักหน่อยด้วยครับ เอาไฟล่นออกนิดนึงครับ ให้เพิ่น จะบ่ของหมู่ครับเวลา หวานจังสิบ่ติดหมู่ครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวสิสานให้เบิ่งนะครับ ต่อแล้วสิสานเป็นจั่งใดก็สานปกติคือเก่าล่ะครับ เมื่อต่อแล้วเราก็ สิสานให้เบิ่งเลยครับ นี่ตาถัดมาครับ เดี๋ยวสิสานให้เบิ่งนะครับแล้วก็มาเบิ่งผลงานกันครับว่า มันสินี่บ่นี่ครับดึงคือเก่าครับ สานปกติครับ ด้ายมันเต็มจีมเด้อครับ จั่งว่ามันดึงยาก ค่อยๆดึงเอาครับ เราใส่หลายเติบเด้อครับ จีมใส่ใหม่ๆมันก็สิด้ายหลายครับ มันก็สิดึงยากอยู่ครับ ครับ สานไปเรื่อยๆครับ จนเบิดจีมแล้วครับ เบิ่งครับ จีมมันใหญ่กับรูอันนี้ครับ มันน้อย มันเข้ากันมันยากครับ ค่อยๆเฮ็ดเอาเด้อครับ ถ้าสิให้มันง่ายต้องใส่ด้ายน้อยกว่านี้ครับ มันจั่งดึงง่าย อันนี้ใส่หลายครับ ขี้คร้านต่อนะครับ ก็เลยใส่หลายจักหน่อย เดี๋ยวสิเอาออกให้เบิ่งเด้อครับ ว่ามันสิเป็นเนื้อเดียวกันเลยครับ เบิ่งเด้อครับ ครับ นี่ครับ หม่องเราต่อเมื่อกี้ครับ นี่ครับ ง่ายๆครับ สานแหครับ เทคนิคเล็กๆน้อยๆครับ เอามาฝากเด้อครับ ผู้ใดเริ่มหัดสานแหใหม่ๆครับ เอาไปประยุกต์ใช้ได้เด้อครับ ครับ อันนี้ก็สิสานจนเบิดแล้วครับ ใกล้สิแล้วแล้วครับ มื้อนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เด้อครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อครับ ช่องน้องใหม่วิถีลูกอีสานครับ 4289 ถ้ามักเรื่องการหาอยู่หากิน การสานแหนะครับ กดถูกใจให้เด้อครับ มื้อนี้ขอตัวลาไปเพียงแค่นี้เด้อครับ ขอบคุณครับ